ฟิล์มกระจกกันรอยสำหรับสายสุขภาพ Simmpo ฟิล์มกระจกกันรอยที่กรองแสงสีฟ้าได้จริงๆเพื่อสุขภาพของดวงตาและยังยับยั้งแบคทีเรียบนหน้าจอได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
ในหนึ่งวันคุณจ้องหน้าจอมือถือของคุณนานแค่ไหน แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง หรือนานกว่านั้น จอมือถือที่คุณดูอยู่มีภัยร้ายซ่อนอยู่รู้หรือเปล่า อย่างแรกเลยคือแสงสีฟ้าครับนี่คืออันตรายที่พุ่งเข้าสู่จอประสาทตาของคุณแบบเต็มๆบางคนบอกก็เปิด Night Shift สิพี่ การเปิด Night Shift นะครับมันเป็นแค่การปรับอุณหภูมิสีของหน้าจอให้มันเหลืองยิ่งขึ้นมันไม่ได้ตัดแสงสีฟ้าออกไปทั้งหมดมันแค่ลดปริมาณลง อีกอย่างหนึ่งนะครับจอมือถือของเรานี่แหละเป็นแหล่งสะสมแบคทีเรียชั้นดีเลยนะครับเห็นอย่างนี้นะสกปรกกว่าฝาชักโครกอีก อี สองเรื่องหลักๆนั้นคือภัยซ่อนเร้นสำหรับคนใช้งานโทรศัพท์มือถือวันนี้พี่หลามจะมาแนะนำฟิล์มกระจกกันรอยเพื่อสุขภาพแบรนด์ Simmpo เทคโนโลยีก็ต้องดีแต่สุขภาพตาต้องดีกว่า ฟิล์มกระจกกันรอย Simmpo ผ่านมาตรฐานสูงสุดของโลกจาก ที ยู วี Rheinland สามารถกรองแสงสีฟ้าที่เป็นคลื่นระยะสั้นช่วง สี่ร้อยสิบห้าถึงสี่ร้อยห้าสิบห้า นาโนมิเตอร์ที่เป็นตัวการหลักในการทำลายจอประสาทตากรองแสงนี้ออกไปได้สูงสุดถึง เก้าสิบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ความพีคก็คือสีหน้าจอจะไม่เพี้ยนเขาบล็อกแค่คลื่นแสงที่เป็นอันตรายครับหน้าจอยังคงคมชัดสีตรงเหมือนเดิมและยังไม่หมดยังมีการเคลือบ nano silver ที่จะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียบนหน้าจอได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านมาตรฐาน เอส จี เอส Certified ให้คุณไถหน้าจอได้อย่างสะอาดปลอดภัย นี่ครับผมทดสอบกับ iPhone 17 Pro Max ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเอาฟิล์มกระจกกันรอยของ Simmpo แบบใสมาติดตั้งนะครับข้อดีของฟิล์มกระจกกันรอยตัวนี้คือเขาใช้ซิลิโคนแบบ Adhesive Layer นะครับทำให้เนื้อกาวติดแน่นแล้วก็การติดตั้งติดง่ายไม่เกิดฟองอากาศพอติดแล้วนะครับอุณหภูมิสีจอจะให้ภาพที่โทนเย็นลงเล็กน้อยจอจะไม่เหลืองนะครับมองแล้วสบายตามากยิ่งขึ้นมีเคลือบ oleophobic กันคราบมันรอยนิ้วเช็ดออกง่ายหน้าจอดูใสสะอาดนานแล้วก็มีการเว้นขอบที่พอดีนะครับมีความเป็น case friendly ใส่คู่กับเคสได้ทุกแบบไม่ดันไม่เด้งมาพร้อมกับโครงสร้าง Impact เจ็ด ชั้นซับแรงกระแทกกระจายแรงตกกระแทกแข็งแรงขึ้นห้าเท่าตกกระแทกก็ไม่เป็นไรสบายหายห่วงผ่านการทดสอบ Newton Drop Test ทดสอบด้วยลูกบอลเหล็กหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมที่ความสูง หนึ่งจุดห้า เมตรรองรับแรงกระแทกเฉียบพลันได้อย่างมั่นใจ ฟิล์มกระจกกันรอย Simmpo มีให้เลือก สาม แบบด้วยกัน Simmpo เอส เก้าสิบ Clear ฟิล์มใสสำหรับคนที่ต้องการภาพเคลียร์ใสคมกริบใช้เทคโนโลยี เอ็น พี เอ สามจุดศูนย์ Nano Photonic Absorption สามจุดศูนย์ ที่ผ่านการรับรองจาก ที ยู วี Rheinland ว่าสามารถกรองแสงสีฟ้าได้สูงสุด เก้าสิบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ และลดความเป็นพิษของแสงสีฟ้าได้กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นแบรนด์แรกของโลกที่ได้มาตรฐานนี้ Simmpo เอส เก้าสิบ Matte ฟิล์มกระจกผิวด้าน ทัชลื่น เหมาะสำหรับเกมเมอร์ แม่นยำในทุกสัมผัส มี เอ็น พี เอ สามจุดศูนย์ กรองแสงสีฟ้าได้สูงสุด เก้าสิบจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และใช้เทคโนโลยี Clear Itch Touch นุ่มลื่น smooth ตลอดการสัมผัส Simmpo พี เก้าสิบ Privacy ฟิล์มกันส่องสำหรับคนที่มีความลับ หรือต้องการความเป็นส่วนตัว เอียงเครื่อง ยี่สิบหก องศา คนข้างๆก็มองไม่เห็นแล้ว ของดีแบบนี้เวลาซื้อต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าเป็นของแท้มองหาสัญลักษณ์นี้ครับ Trusted by Vgadz เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย มั่นใจได้ในบริการหลังการขาย ฟิล์มกระจกกันรอย Simmpo สำหรับ iPhone สิบหก Pro สิบหก Pro Max iPhone สิบเจ็ด iPhone Air สิบเจ็ด Pro และ สิบเจ็ด Pro Max ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีฟิล์มกระจกกันรอยกันแสงสีฟ้าสำหรับ iPad ด้วย หน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท หน้าจอ สิบสาม นิ้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ตามไปจัดกันได้เลย สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วีแกต ดอท คอม หรือจะไปสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์นะครับ ที่ร้าน Vgadz มีทั้งบน Shopee และ Lazada หรือจะสั่งซื้อผ่านทางพี่หลาม คลิกที่ตะกร้ามุมจอนี้ได้เลย อย่าให้การเล่นมือถือมาทำลายสุขภาพดวงตาของคุณ เปลี่ยนมาใช้ฟิล์มกระจกกันรอยเพื่อสุขภาพ Simmpo